ตอนที่ 12 ขาดเงิน ภูเขาด้านหลังตอนนี้ นอกจากท่านอาจารย์แล้ว มีเพียงโม่เทียนเหลียวกับสัตว์ต่างๆเท่านั้นที่เข้าไปได้ ดังนั้นจึงเงียบสงบมาก หากเดินอยู่บนทางเดินเล็กๆในป่า จะได้ยินเสียงดังกรอบแกรบเวลาเท้าเหยียบใบไม้แห้ง เขาไปปิ้งย่างริมลำธารบ่อยๆ อุ้งน้อยโม่ชอบนอนหลับอยู่บนก้อนหินกลมริมลำธารที่แสงแดดส่องถึง หลับทีก็เป็นวัน โม่เทียนเหลียวเดินตรงไปที่ลำธารทันที และได้ยินเสียงสุนัขเห่ามาแต่ไกล หัวใจพลันสะดุด อุ้งน้อยโม่เป็นสัตว์ภูต สุนัขป่าหรือสุนัขบ้านทั่วไป เห็นมันย่อมต้องวิ่งหนีหางจุกตูดทันที มีหรือจะกล้าส่งเสียงร้องอย่างกำแหงเช่นนี้ โม่เทียนเหลียวรู้สึกร้อนรน อดเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นไม่ได้ ฮ่งฮ่ง เสียงร้องถี่สั่นไม่เจือความโกรธ หลังโม่เทียนเหลียวแหวกใบไม้ของป่าทึบออก ก็เห็นสุนัขป่าสีขาวปนเทา รอบตัวมีแสงวิเศษระยิบระยับ เป็นสัตว์ภูตที่มีตบะไม่อ่อนด้อยตัวหนึ่ง มันมีรูปร่างแข็งแรงกำยำ ขนส่วนใหญ่เป็นสีขาว มีขนสีเทากระจายเป็นหย่อมๆ หางแข็งทื่อ ม้วนงอไม่ได้ มองแวบแรกไม่ใช่สุนัข แต่พอสังเกตให้ละเอียดกลับไม่ถูกต้องนัก แมวน้อยสีขาวหมอบอยู่บนก้อนหินอาบแดดอย่างเกียจคร้าน หมาป่าสีเทาเดินวนรอบก้อนหินรอบแล้วรอบเล่า เห็นแมวน้อยไม่สนใจ จึงใช้อุ้งเท้าหน้าเกาะก้อนหิน ยื่นจมูกเข้าไปสูดดม แมวน้อยชายตามองแวบหนึ่ง เงื้ออุ้งเท้าขึ้น เผยให้เห็นกรงเล็บคมปลาบ แล้วจะสะบัดอุ้งเท้า เอ๋ง หมาป่าที่ถูกทำร้ายสะดุ้งโหยงทันที มันแลบลิ้นพยายามเลียจมูกซึ่งถูกข่วนจนใจที่เลียไม่ถึง จึงเอียงคอพยายามยืดลิ้น ในที่สุดก็เลียได้ทีหนึ่ง มันเดินวนอยู่กับที่อย่างพอใจ ส่งเสียงโฮ่งๆสองที ก่อนจะเกาะก้อนหินยืดตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับสะบัดหางไปมาอย่างร่าเริง โม่เทียนเหลียวกระตุกมุมปาก เจ้านี่เป็นสุนัขที่งอหางไม่ได้กระมัง แถมยังเป็นสุนัขหน้าโง่ด้วย ดูแล้วสุนัขตัวนี้ไม่น่าจะทำร้ายแมวน้อย โม่เทียนเหลียวมองพวกมันเล่นด้วยกันด้วยความสนใจ แน่นอนที่ว่าเล่นก็คือสุนัขตัวใหญ่พยายามใช้จมูกดันแมวน้อยไม่หยุดหย่อน จากนั้นก็ถูกข่วนกลับไปในมุมต่างๆ สุดท้าย สุนัขร้อนใจจึงถอยหลังก้าวหนึ่ง จู่ๆก็กระโดดขึ้นไปบนหินก้อนใหญ่ แล้วอ้าปากจะงับแมวน้อย ทำอะไรน่ะ โม่เทียนเหลียวคว้าหินก้อนหนึ่งขึ้นมา ปาไปที่สุนัขตัวนั้น ก้อนหินที่เจือพลังวิเศษกระแทกหัวสุนัขอย่างแม่นยำ สุนัขตัวใหญ่กระโดดหลบอย่างว่องไว ก่อนก้อนหินจะมาถึง การถูกปาหินใส่กระทันหัน ทำให้เจ้าสุนัขงงงันไปเล็กน้อย จึงไม่ทันระวังพลัดตกจากหินก้อนใหญ่ แม้จะใช้อุ้งเท้าทั้งสี่ตะกุยตะกายก็มิอาจยั้งร่างกาย ที่ทิ้งดิ่งลงไปได้ โม่เทียนเหลียวเดินเข้าไปหยิบหินอีกก้อน ในใจประหม่าเล็กน้อย แม้จะเป็นเพียงสัตว์ภูตขั้นหนึ่ง แต่ก็แข็งแกร่งกว่าเขาที่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรฝึกปราณ หากสู้กันจริงๆขึ้นมา เขามีแต่จะเป็นฝ่ายถูกกัด ทว่าสัตว์ภูตที่ยังไม่กลายร่างต่อให้ร้ายกาจเพียงใด สุดท้ายก็เป็นเพียงสัตว์สัญชาตญาณยากจะแก้ไข เป็นจริงตามนั้น สุนัขตัวนั้นเห็นเขาหยิบหินขึ้นมา ก็หดคอโดยสัญชาตญาณ มันมองแมวน้อยที่หมอบอยู่บนก้อนหิน จากนั้นเหลือบมองโม่เทียนเหลียวส่งเสียงครางเบาๆหนึ่งที ก่อนจะหันหลังวิ่งหนีไป โม่เทียนเหลียวโยนก้อนหินทิ้ง แล้วปาดไปข้างลำธาร อุ้งน้อย เจ้าไม่เป็นอะไรกระมัง เขาอุ้มเจ้าขนปุยตัวน้อยขึ้นมาลูบหลังคอมัน ที่ถูกสุนัขกัดจนเปียก แมวน้อยสีขาวเหลือบตาขึ้นมองเขา ยื่นอุ้งเท้าอย่างเกียจคร้าน แล้วสะบัดใส่เขาทีหนึ่ง ทว่ากรงเล็บไม่ได้โผล่ออกมาด้วย มีเพียงอุ้งเท้านุ่มนิ่มปะทะใบหน้า โม่เทียนเหลียวจึงฉีกยิ้ม จูบอุ้งน้อยๆอุ่นๆนั้นทีหนึ่ง สุนัขตัวนั้นเป็นเพื่อนของเจ้าหรือ โม่เทียนเหลียวยังสวมอาภรณ์หรูหราสำหรับร่วมงานเลี้ยง เขาหยิบผ้าเช็ดหน้า ผ้าไหมสีดำปักลายเมฆาสีเงินออกมาจากแขนเสื้อ เดินไปพลางเช็ดน้ำลายบนขนของเจ้าแมวน้อยไปพลาง แมวน้อยหันกลับไปมองเขา รู้ว่าเป็นเพื่อนของเขา แล้วยังจะปาหินใส่อีก เล่นกับสุนัขตัวนั้นได้ แต่อย่าให้มันอ้าปากงับเจ้า ปากสุนัขใหญ่เกินไป คุมแรงไม่อยู่ อีกอย่างทำให้ขนสกปรกย่อมไม่ดี โม่เทียนเหลียวพูดอย่างขึงขัง เขาไม่มีหน้าจะยอมรับหรอกว่าตัวเองกำลังหึงหวงสุนัขตัวหนึ่ง ระหว่างทางกลับโม่เทียนเหลียวพลันคิดถึงปัญหาข้อหนึ่ง อุ้งน้อยกับสัตว์ตัวนั้นล้วนเป็นสัตว์ภูต ยังเล่นกันอยู่ในภูเขาด้านหลังอย่างเปิดเผย เช่นนั้นท่านอาจารย์จะต้องรู้แน่ ศิษย์ทั่วไปมิอาจเข้าไปในภูเขาด้านหลัง เช่นนั้นสิ่งที่ท่านอาจารย์ต้องการปกป้องอาจไม่ใช่แค่หญ้าวิเศษและต้นไม้วิเศษพวกนั้น ที่สำคัญกว่าคือสัตว์ภูตที่ยังไม่ได้ทำพันธสัญญาเลือดเหล่านี้ ในสำนักมีสัตว์ภูตอยู่ไม่น้อย แต่พวกเขาไม่มีคุณสมบัติจะได้เห็น ศิษย์หลานซูเหิงที่มารายงานเรื่องต่างๆพูดยิ้มๆ ว่ากันว่าสัตว์ภูตมีไว้สำหรับให้รางวัลผู้มีความดีความชอบใหญ่หลวง หรือศิษย์ผู้เข้าสู่ขั้นครรภ์โอสถได้เท่านั้น ศิษย์คนอื่นๆถ้าอยากได้สัตว์ภูตต้องไปหาเอาเอง โม่เทียนเหลียวผงกศีรษะ สัตว์ภูตในสำนักมีการลงทะเบียนไว้หรือไม่ ย่อมต้องมีแน่นอน แต่สมุดรายชื่อเล่มนั้นอยู่ในมือของผู้นำถ้ำทั้งสาม คนทั่วไปไม่มีโอกาสได้เห็น ซู่เหิงตอบ โม่เทียนเหลียวโบกมือให้ซู่เหิงออกไปแล้วลูบหัวแมวน้อยที่หลับสนิทอยู่ในอกเสื้อ ท่านอาจารย์มอบป้ายหยกให้เขา อนุญาตให้เขาเข้าไปในภูเขาด้านหลังได้ ไม่กลัวว่าเขาจะบังคับทำพันธสัญญาเลือดกับสัตว์ภูตตัวไหนหรือว่า คิดถึงกฎข้อที่ว่าศิษย์ผู้สืบทอดสามารถเข้าออกได้สบาย นั้นแสดงว่าศิษย์สืบทอดสามารถเป็นเจ้าของสัตว์ภูตได้หนึ่งตัวใช่หรือเปล่า เขาตัดสินใจว่าวันหลังจะไปขอคำยืนยันจากท่านอาจารย์ หากเป็นจริงตนจะบอกท่านอาจารย์ว่าต้องการแมวน้อยตัวนี้ โม่เทียนเหลียวดีดนิ้วเสียงดังจนเปลวเพลิงพุ่งออกมา ทว่าเรื่องสำคัญตอนนี้คือรีบเพิ่มตบะของตัวเอง หาไม่แล้วแม้แต่สุนัขตัวหนึ่งเขายังสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำ ชิงถงเจินเหรินเก็บตัวฝึกวิชาอีกแล้ว โม่เทียนเหลียวไปขอพบหลายครั้งก็ไม่พบ ได้แต่ก้มหน้าก้มตาตัดต้นไม้บนภูเขาด้านหลังต่อไป ปราณวิเศษจากต้นไม้ใบหญ้าสามารถดูดซับได้ ส่วนหลังของทุกบทในเคล็ดวิชาล้วนกำหนดให้เขาย่างอาหารชนิดต่างๆ โม่เทียนเหลียวย่างจนเบื่อ จึงเริ่มเปลี่ยนวิธีในการย่าง เผาไฟพลางฝึกการควบคุมอัคคีไม้กลางฝ่ามือไปด้วย ชาติก่อนเขาเชี่ยวชาญการใช้พลังวิเศษธาตุไฟ บัดนี้มีอัคคีพิสดารอยู่ในมือ ย่อมต้องนำมาใช้ประโยชน์ให้ดี ด้วยการหลอมรวมกระบวนท่าเข้าด้วยกันกับอัคคีไม้ 3 เดือนให้หลัง โม่เทียนเหลียวมองเปลวไฟสีฟ้าที่ม้วนตัวเป็นมังกรไฟในมือตน พร้อมกับยกริมฝีปากขึ้นน้อยๆ มังกรไฟเหมือนถูกแกะสลัก รายละเอียดปรากฏชัดเจน หนวดมังกรยาวเฟื้อย พลิ้วไหวกลางสายลมอ่อนๆ มังกรส่ายหัวสะบัดหางอย่างมีชีวิตชีวา ตามการแปรเปลี่ยนของปราณวิเศษ เขาปล่อยให้มังกรไฟเลื้อยไปข้างกายแมวน้อย แมวน้อยที่กำลังเลียอุ้งเท้าอึ้งไปครู่หนึ่ง แล้วเอียงคอมองเจ้าสัตว์ประหลาดตรงหน้า ตอนนี้ทำออกมาได้ขนาดนี้เท่านั้น มีอัคคีไม้อยู่แค่นี้น่ะ โม่เทียนเหลียวขยับตัวเข้าไปใกล้ มองมังกรไฟพร้อมกับแมวน้อย มังกรไฟที่ออกจากร่างของเขาลุกไหม้อยู่เพียงชั่วครู่ก็เริ่มสลาย สักพักก็ไม่เหลือแม้แต่เงา แมวน้อยหาว ก่อนจะหมอบลงทำท่าจะนอน แค่ทำให้อัคคีไม้ออกจากร่างได้ โม่เทียนเหลียวต้องศึกษาค้นคว้าอยู่1 เดือนเต็ม เริ่มแรกเขาดีดไฟออกมาไม่กี่กลุ่มเท่านั้น ภายหลังฝึกควบคุมทั้งกลางวันและกลางคืน ในที่สุดก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างของเปลวไฟได้ และเนื่องจากตัดไม้เผาไฟไม่หยุดหย่อน ตบะของเขาจึงพัฒนาถึงขั้นฝึกปราณระดับ6แล้ว ร่างจากต้นไม้เทพไม่จำเป็นต้องฝึกฝนเส้นลมปราณ แค่รวบรวมพลังวิเศษธาตุไม้ก็พอ รอให้เก็บรวบรวมพลังวิเศษได้เพียงพอ ย่อมสามารถสร้างฐานได้ โม่เทียนเหลียวคำนวณดูคร่าวๆ บางทีไม่ถึง1 ปีเขาก็สามารถสร้างฐานได้แล้ว โม่เทียนเหลียวในชาติก่อนคุณสมบัติไม่นับว่าแย่ แต่ก็ยังต้องบำเพ็ญเพียรตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบจนถึง28 จึงสามารถสร้างฐานได้ บัดนี้กลับใช้เวลาแค่ปีเดียว ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ โม่เทียนเหลียวรู้สึกสับสนเล็กน้อย เขาอุ้มแมวน้อยที่เริ่มง่วงอีกแล้วขึ้นมา จากนั้นค่อยเดินลงเขา หลังคลุกคลีกับแมวน้อยมา3 เดือน โม่เทียนเหลียวพบปัญหาอย่างหนึ่ง เจ้าขนปุยตัวนี้นอนเก่งมาก วันหนึ่งวันหนึ่งมีช่วงเวลาที่เล่นกับเขาไม่เกิน2 ชั่วยาม แมวทั่วไปนอน7 ชั่วยาม แต่สัตว์ภูตที่เปลี่ยนพลังกลับต้องนอนถึง10 ชั่วยาม เห็นชัดว่าผิดปกติ อุ้งน้อยม่อเมื่อ300 ปีก่อนสามารถเล่นกับเขาได้ทั้งวันโดยไม่เหน็ดเหนื่อย บัดนี้กลับอ่อนแอยิ่งนัก เล่นชั่วครู่ก็เริ่มหาว เขาอยากหานักหลอมโอสถสักคนมาตรวจดูอาการของอุ้งน้อย แต่นักหลอมโอสถคิดค่าตรวจโรคครั้งหนึ่งแพงมาก โม่เทียนเหลียวนำหินวิเศษในกำไลเก็บของออกมานับ มีหินวิเศษชั้นกลางทั้งหมด6 ก้อน ศิษย์สืบทอดได้รับเบี้ยเลี้ยงในแต่ละเดือนเป็นหินวิเศษชั้นกลาง3 ก้อน หรือเท่ากับหินวิเศษชั้นเลว30 ก้อน เทียบกับศิษย์ทั่วไปที่ได้รับหินวิเศษชั้นเลว10 ก้อน นี่นับว่าเป็นสวัสดิการที่ดีมากแล้ว ก่อนหน้านี้ตอนเลื่อนขั้นเข้าสู่ฝึกปราณระดับ5 เขาใช้หินวิเศษชั้นกลางไป1 ก้อน เข้าสู่ลำดับ6 ใช้ไปอีก2 ก้อน แต่การเชิญนักหลอมโอสถมาตรวจโรคให้สัตว์ภูต ต้องใช้หินวิเศษชั้นกลางอย่างน้อย30 ก้อน โม่เทียนเหลียวลูบเจ้าขนปุยที่นอนหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว จากนั้นจึงเก็บหินวิเศษ อุ้มแมวน้อยมุ่งหน้าไปยังพิภพชื่อเยี่ยน พิภพชื่อเยี่ยน มีห้องอัคคีพิภพ เขาต้องไปหลอมอาวุธหาเงินเสียหน่อยแล้ว จบตอนที่12นะคะ ตอนที่ 13 หลอมอาวุธ พิภพเซียนทั้ง12แห่งมีประโยชน์ใช้สอยแตกต่างกันไป บ้างไว้หลอมอาวุธ บ้างไว้หลอมโอสถ บ้างไว้ฝึกกระบี่ ถ้าโม่เทียนเหลียวอยู่ในพิภพเชียนยา อีก2 ปี เขาอาจถูกเลือกอยู่ในพิภพชื่อเยี่ยน ด้วยที่นี่ศึกษาค้นคว้าเรื่องการหลอมอาวุธโดยเฉพาะ พิภพชื่อเยี่ยนตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ที่นั่นมีอัคคีชื่อหยางที่เจ้าสำนักรุ่นก่อนเก็บรวบรวมมา แม้จะเทียบกับอัคคีต้วนเทียนในวังมารของโม่เทียนเหลียวไม่ได้ แต่ก็นับเป็นไฟชั้นดี อัคคีชื่อหยางอยู่ในพิภพเซียนไม่เคยดับมอด เหมาะสำหรับหลอมอาวุธมาก พิภพเซียนทั้ง72แห่งล้วนแตกต่างกัน พิภพชื่อเยี่ยนแห่งนี้เป็นภูเขาหินลูกหนึ่ง บนเขาเต็มไปด้วยห้องศิลา มีศิษย์ตั้งโต๊ะอยู่หน้าปากทางเข้าพิภพเซียน พอเห็นโม่เทียนเหลียวก็ขวางทางเขาไว้ ผู้มาเป็นใคร โม่เทียนเหลียวแสดงป้ายหยกห้อยเอว ศิษย์รุ่นที่หนึ่งของถ้ำหวอชิง โม่เทียนเหลียว เขาวางป้ายหยกลงตรงกึ่งกลางถาดค่ายกลปกป้องภูเขา กลิ่นอายถูกต้อง ถาดค่ายกลเปล่งแสงสีเงิน จากนั้นจึงสงบลง คนเฝ้าประตูคืนป้ายหยกให้โม่เทียนเหลียว แล้วยิ้มอย่างเป็นมิตร อาจารย์อาจะหลอมอาวุธหรือ แม้คนหนุ่มตรงหน้าจะตบะไม่สูง แต่กลับเป็นศิษย์สืบทอดของผู้นำถ้ำมิอาจล่วงเกินได้ ข้าต้องการห้องอัคคีพิภพหนึ่งห้อง โม่เทียนเหลียวผงกศีรษะ บนโต๊ะมีซีกไม้ไผ่ยาวซีกหนึ่งวางอยู่ คนเฝ้าโต๊ะได้ยินดังนั้น จึงโบกมือบนซีกไม้ไผ่เบาๆ บนนั้นปรากฏช่องตารางจำนวนนับไม่ถ้วน บ้างมีจุดแสงสีแดง บ้างก็สีดำสนิท ตอนนี้ยังเหลือห้องอัคคีชั้นดีอยู่หนึ่งห้อง ห้องอัคคีชั้นกลาง3ห้อง ห้องอัคคีชั้นเลว14ห้อง คนเฝ้าประตูยิ้มพูด บนซีกไม้ไผ่แสดงราคาของแต่ละห้องอย่างชัดเจน ศิษย์ในพิภพชื่อเยี่ยน แต่ละเดือนจะมีกำหนดเวลาที่สามารถหลอมอาวุธได้โดยไม่ต้องจ่ายเงิน ศิษย์คนอื่นๆ หากต้องการใช้ห้องอัคคีพิภพจะต้องจ่ายเงินเป็นหินวิเศษ การเช่าห้องอัคคีชั้นเลวหนึ่งห้อง วันหนึ่งต้องใช้หินวิเศษชั้นเลว3ก้อน ห้องอัคคีชั้นกลางต้องใช้7ก้อน ห้องอัคคีชั้นดีต้องใช้หินวิเศษชั้นกลาง1ก้อน โม่เทียนเหลียวขมวดคิ้วนิดๆ นับจำนวนของที่ต้องการหลอม อย่างน้อยต้องใช้เวลา10วัน ช่วยหาห้องอัคคีชั้นเลวที่อัคคีพิภพแรงหน่อยให้ข้าสักห้อง ผู้เฝ้าประตูผงกศีรษะเมื่อสถานการณ์ไม่ผิดกับที่คิด ในการหลอมอาวุธผู้บำเพ็ญเพียรต้องควบคุมพลังได้อย่างแม่นยำ ไร้ข้อผิดพลาดในความคิดของเขา ศิษย์ผู้สืบทอดผู้นี้ น่าจะแค่มาลองดูเล่นๆเท่านั้น ถึงอย่างไรก็ไม่เคยได้ยินว่ามีใครสามารถหลอมอาวุธได้ตั้งแต่ขั้นฝึกปราณ ดังนั้นห้องอัคคีชั้นเลวก็เพียงพอแล้ว ห้องที่อยู่ทางใต้สุดอัคคีพิภพใกล้เคียงกับห้องอัคคีชั้นกลางแต่ราคาสูงหน่อยนะ ต้องใช้หินวิเศษชั้นเลว4ก้อน คนเฝ้าประตูยิ้มบอก โม่เทียนเหลียวพยักหน้า แล้วโยนหินวิเศษชั้นกลางให้อีกฝ่าย4ก้อน แต่ละวันยกอาหารไปวางไว้ที่หน้าประตูก็พอ ไม่มีอะไรอย่ามารบกวน พูดจบเขารับหยกกลมสำหรับเปิดค่ายกลห้องอัคคีพิภพมุ่งหน้าไปยังห้องที่ตั้งอยู่ทางใต้สุดจู้จุสมแล้วที่เป็นศิษย์สืบทอดถลุงหินวิเศษได้โดยไม่กระพริบตา รอจนโม่เทียนเหลียวเดินไปไกล คนเฝ้าประตูจึงพูดกับศิษย์พี่ศิษย์น้องข้างกาย ผู้อื่นมีเบี้ยเลี้ยงเยอะกว่าเจ้า3เท่า แถมยังได้รับการอุดหนุนจากอาจารย์อีก จะเทียบกันได้อย่างไร สองคนเหยียดปากกับคนที่มีท่านอาจารย์คอยปกป้องแบบนี้ พวกเขาได้แต่อิจฉา ประตูศิลาของห้องอัคคีพิภพปิดลงช้าๆ คลื่นความร้อนขุมหนึ่งปะทะใบหน้า ห้องศิลาทั้งห้องสะอาดหมดจดไม่มีสิ่งใด มีเพียงเตาสำริดใบหนึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง ใต้เตามีก้อนหินที่มีสะเก็ดไฟแล่นเปี้ยะ เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ สิ่งนี้คือศิลานำไฟ โม่เทียนเหลียวเดินเข้าไปตรวจสอบเตาสำริด จากนั้นจึงเข้าใจแจ่มแจ้งความแตกต่างของห้องอัคคีพิภพน่าจะไม่ใช่แค่ความแรงของไฟ แต่ยังขึ้นอยู่กับเตาหลอมอาวุธที่อยู่ในห้องด้วย เตาสำริดใบนี้เป็นเตาประเภทที่ธรรมดาที่สุดไม่มีความพิเศษใดๆ ทั้งยังระเบิดได้ง่าย แต่เขาไม่ได้คิดที่จะหลอมของวิเศษระดับสูงอะไรตั้งแต่แรก แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เมียว แมวน้อยในอกเสื้อโผล่หัวออกมาด้วยความสงสัย มันรู้สึกถึงอุณหภูมิอบอุ่นของที่นี่ จึงพลันดีอกดีใจ ปัดปลายอุ้งเท้าจะปีนออกมาข้างนอก แต่ก่อนตอนอยู่วังมาร เวลาโม่เทียนเหลียวหลอมอาวุธ อุ้งน้อยชอบตามมาด้วย ทั้งที่เป็นสัตว์ภูตที่มีรากปราณธาตุน้ำ แต่กลับชอบสถานที่อบอุ่น พอเจ้าขนปุยสีขาวได้ลงพื้น ก็กระโดดไปมา ไปหาศิลานำไฟทันที มันยกอุ้งเท้าขึ้นเขี่ยหินไฟที่มีสะเก็ดไฟก้อนหนึ่งออกมา ตามด้วยตบอุ้งเท้าลงไป เกิดเสียงดังแกกๆ ก้อนหินที่เดิมทีร้อนจัดกลายเป็นน้ำแข็งในชั่วพริบตา โม่เทียนเหลียวนั่งลงข้างเตา หยิบวัตถุดิบที่ตนจะหลอมออกมาจากกำไลเก็บของ หลายวันก่อนโม่เทียนเหลียวไปหาอาจารย์ตามปกติ แต่ไม่ได้พบเช่นเคย จึงไปตีสนิทกับข้ารับใช้หญิงชุดขาว ทำให้รู้โดยบังเอิญว่าเสื้อผ้าอาภรณ์ของเขาล้วนเป็นฝีมือของข้ารับใช้หญิงเหล่านี้ พี่สาวฝีมือดีจริงๆ วันหนึ่งสามารถตัดเสื้อผ้าได้ถึง3ชุด ดวงตาของโม่เทียนเหลียวโค้งลง ขณะคลี่ยิ้มอย่างหลงใหล ไม่ทราบว่ายังเหลือเศษผ้าจากการตัดครั้งก่อนอยู่บ้างหรือไม่ เจ้าจะเอาพวกนั้นไปทำไม ข้ารับใช้หญิงอดถามไม่ได้ ข้าอยากทำถุงเงินสักสองสามใบ เอาไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆ โม่เทียนเหลียวเกาศีรษะพร้อมกับทำหน้าเคอะเขิน เครื่องมือเวทสำหรับเก็บของมีราคาแพงมาก ปกติผู้บำเพ็ญขั้นฝึกปราณไม่มีปัญญาซื้อหามาใช้ ดังนั้นจึงยังพกถุงใส่เงินเหมือนมนุษย์ธรรมดา ข้ารับใช้หญิงมองเด็กหนุ่มรูปงามที่มีท่าทีเขินอายก็อดใจอ่อนไม่ได้ สั่งบ่าวมาเถอะ วันต่อมาโม่เทียนเหลียวได้รับถุงเงินฝีมือประณีต5ใบ บนนั้นยังปักลวดลายแตกต่างกัน โม่เทียนเหลียวหยิบถุง5ใบนั้นออกมา เทของข้างในออก ล้วนเป็นวัตถุดิบยิบย่อยที่เขาเก็บมาจากภูเขาด้านหลัง มีหินเสียนเทีย หินไต้ชิง หินผลึกแก้ว เป็นต้น ขนาดใหญ่สุดไม่เกินกำปั้นทารก ล้วนเป็นเศษหินที่ตกลงมาจากภูเขา ของพวกนี้หากนักหลอมอาวุธคนอื่นเห็นเข้าคงหัวเราะจนฟันร่วง ปกติอัตราในการล้มเหลวในการหลอมอาวุธสูงกว่าการหลอมโอสถมาก คิดจะหลอมมีดสั้นเล่มหนึ่ง อย่างน้อยต้องใช้หินเสวียนเถี่ยยาวหนึ่งชื่อ แต่หินขนาดเท่าหัวแม่มือพวกนี้จะทำอะไรได้ เมียว แมวน้อยสีขาวกลิ้งก้อนน้ำแข็งกลมๆเข้ามา ตบอุ้งเท้าลงข้างขาของโม่เทียนเหลียว โม่เทียนเหลียวรับก้อนน้ำแข็งนั้นมา ไอเย็นเป็นริ้วๆแทรกลงไปในผิวหนัง ทำเอาเขาอดสั่นสะท้านไม่ได้ เขาวางก้อนน้ำแข็งลง แล้วอุ้มอุ้งน้อยโม่ขึ้นมา ลูบอุ้งเท้าเล็กนุ่มนิ่มของมัน อุ้งเท้าของเจ้าแมวน้อยด้านหลังเป็นขนสีขาวบริสุทธิ์ ตรงกลางกลับเป็นเนื้อสีชมพู บีบแล้วนุ่มๆอุ่นๆ แต่เพียงแต่อุณหภูมิต่ำกว่ามือของโม่เทียนเหลียวเล็กน้อย ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง โม่เทียนเหลียววางแมวน้อยลงบนตักและลูบขนให้มัน เขาเข้าใจแล้ว แต่ก่อนตอนอยู่วังมารแมวยังเล็กได้แต่พ่นน้ำโจมตีเขา บัดนี้เติบโตแล้ว คุณสมบัติพิเศษของรากปราณจึงแสดงออกมา แมวน้อยไม่ได้มีรากปราณธาตุน้ำทั่วไป แต่มีรากปราณน้ำแข็ง ซึ่งเป็นรากปราณที่แปรเปลี่ยนที่แข็งแกร่งที่สุดในรากปราณน้ำ อุณหภูมิร่างกายจะแตกต่างกันไปตามรากปราณของตนเอง อย่างโม่เทียนเหลียวมีรากปราณธาตุไฟ อุณหภูมิจะสูงกว่าคนทั่วไปเล็กน้อย อุณหภูมิร่างกายของเจ้าแมวน้อยก็ย่อมต่ำกว่าแมวตัวอื่นๆนิดหน่อย นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเจ้าขนปุยจึงชอบสถานที่อบอุ่น เป็นเด็กดี ข้าจะหลอมของแล้ว เจ้าเล่นคนเดียวแล้วกัน แต่ห้ามเล่นไฟนะ โม่เทียนเหลียววางแมวน้อยลงด้านข้าง แล้วหยิบมีดเล่มเล็กเล่มหนึ่งออกมา มีดเล่มนี้คือมีดแกะสลักหัวไชเท้าที่เขาหยิบออกมาจากห้องครัวเล็กในวังชิงหนิง มีลักษณะเป็นมีดปลายแหลมเล็กเท่าฝ่ามือ โม่เทียนเหลียวจุดเตา เขาหยิบหินศิลานำไฟที่ร้อนลวกมือเล็กน้อยขึ้นมาสองก้อน เคาะกันไปมาในมือ ศิลาสองก้อนก็ติดไฟทันที เขาโยนพวกมันเข้าไปในเตาอย่างรวดเร็ว ใต้ห้องอัคคีพิภพเชื่อมถึงกันตลอด พอโยนไฟเข้าไปก็ชักนำอัคคีชื่อหยางที่ไม่เคยดับมาอย่างรวดเร็ว ผึบเปลวไฟร้อนแรง เผาเตาสำริดจนกลายเป็นสีแดงในชั่วพริบตา โม่เทียนเหลียวหลับตาลง ในดวงจิตที่แข็งใช้ดวงจิตที่แข็งแกร่งควบคุม เปิดฝาเตาออกโยนเศษหินก้อนหนึ่งเข้าไป ปิดฝาดีดนิ้วทำท่ามุทราเตาสำริดเริ่มหมุนอย่างมั่นคง มือเรียวสองข้างประกบกัน10 นิ้วพลิ้วไหว จบท่ามุทราอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงทำท่ามุทรากับเตาอีก3ท่าอย่างต่อเนื่อง หินก้อนเล็กในเตาสำริดค่อยๆแยกออก ลอยอยู่ภายในเตา และได้รับความร้อนอย่างสม่ำเสมอ โม่เทียนเหลียวปาดเหงื่ออยู่บนหน้าผาก พลังวิเศษในขั้นฝึกปราณมีจำกัด หลังทำท่ามุทราไป4ท่าก็ต้องพักหายใจครู่หนึ่ง ในช่วงที่ปล่อยอัคคีชื่อหยางหลอมก้อนหิน ระหว่างนี้เขาสามารถทำอย่างอื่นได้ แมวน้อยนั่งอยู่ข้างเตา จ้องเตาสำริดที่หมุนวนไม่กระพริบ มองได้สักพักก็เหนื่อยจึงหมอบลง หาวหนึ่งทีก่อนมองต่อแล้วขยับหัวไปมาตามการเคลื่อนไหวของเตา โม่เทียนเหลียวไม่สนใจมัน เขาประสานสองมือตรงจุดตันเถียนเข้าฌานครู่หนึ่ง ในห้องอัคคีพิภพเต็มไปด้วยพลังวิเศษธาตุไฟ โม่เทียนเหลียว ดูดซับพลังพิเศษได้อย่างรวดเร็ว เขาเปิดเตาหยิบหินผลึกรัตติกาลก้อนหนึ่งออกมา หินก้อนนี้เดิมทีเป็นสีเทา หลอมละลายง่ายมาก ใช้เวลาชั่วครู่เดียวกลายสภาพเป็นของเหลว หลังถูกหลอมแล้วเปล่งประกายใสกระจ่าง ลอยอยู่เหนือฝ่ามือของโม่เทียนเหลียว โม่เทียนเหลียวใช้ปานวิเศษห่อหุ้มปลายนิ้ว จุ่มของเหลวที่หลอมได้ พลิกถุงผ้าแล้ววาดลวดลายในถุงอย่างรวดเร็ว ไม่นานอาคมมิติที่ไร้จุดด่างพร้อยก็สลักลงบนถุงผ้า เขากลับถุงผ้าอีกที รวบรวมปานวิเศษไว้กลางฝ่ามือ ถ่ายเทเข้าไปโดยเร็ว ปานวิเศษธาตุไฟ โถมเข้าไปในถุงอย่างต่อเนื่อง ขยายมิติภายในให้ใหญ่ขึ้นไม่หยุด เมียว แมวน้อยง่วงงุนลุกขึ้นยืน เดินช้าๆไปเกาะหัวเข่าของโม่เทียนเหลียวและมองเขา พลังพิเศษที่เติมเข้าไปอย่างต่อเนื่องขาดตอนกระทันหัน มิติถูกขยายจนมีขนาดเท่าลังไม้ใบใหญ่สองลังแล้ว แต่เมื่อพลังพิเศษขาดตอนย่อมไม่มีทางขยายออกได้อีก โม่เทียนเหลียวมองถุงเก็บของในมืออย่างจนใจ เดาว่าคงขายได้ในราคาหินวิเศษชั้นกลาง5ก้อนเท่านั้น เมียว แมวน้อยเห็นเขายังเอาแต่มองถุงกระจอกใบนั้น จึงเริ่มข่วนหัวเข่าอย่างไม่พอใจ โม่เทียนเหลียวโยนถุงใส่ของที่ทำเสร็จไปด้านหลัง อุ้มนายท่านแมวขึ้นมา นายท่านมีอะไรจะสั่งหรือ แมวน้อยสีขาวหาว เห็นชัดได้ว่าง่วงแล้ว โม่เทียนเหลียวกระดกริมฝีปากกอดแมวน้อยพลางลูบขน จากนั้นก็ยัดมันลงไปในเสื้ออย่างเบามือ โดยให้แนบกับเสื้อตัวใน แมวน้อยที่ง่วงจนลืมตาไม่ขึ้นรู้สึกอบอุ่นร่าง รู้สึกถึงอุณหภูมิร่างกายที่คุ้นเคย จึงยืดกายอ่อนนุ่มอย่างสบายตัว แนบตัวติดกับหน้าท้องของโม่เทียนเหลียวแล้วหลับไปอย่างสบายใจ จบตอนที่ 13 นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ